สวัสดีครับสวัสดีนะครับ FC แฟนหวยนะฮะสลับไปที่ในช่องหวยลาวทุกๆท่านกันเลยก็มาพบกันนะครับสำหรับในสรุปหวยลาวนะครับเนาะนะนั่นแหละนะครับก็เข้า7337อยู่เนาะนะครับก็ฟัน3วิ่งรูด3ตัวเดียวนะในงวดที่แล้วนะครับเนาะนะมาดูในงวดล่าสุดแล้วกันนะหลังจากที่ได้ดูสูตรทั้งสูตรใหม่แล้วก็ในสูตรเก่านะที่ได้ดูกันในคลิปไปก่อนหน้านี้นะครับสูตรใหม่นี่ก็ถือว่าโอเคนะ6ชุดเท่านั้นลองไปดูแล้วกันนะครับเนาะนะมาดูในสถิติ ก็ถือว่านั่นแหละที่ผมบอกว่ามันออกเลขเดิมถ้ามันจะออกมันก็ออกอีกนะแต่มันก็เพิ่งออกไปเลยเนาะ7337นะมาออกอีกแล้วนะ ดีนะไม่ออก1118อีกนะครับเนาะ117อีกนะฮะ ในล่าสุดออกไปในที่ใน9 917 318เนาะครั้งก่อนออก1737นะรอบนี้ก็ออก18นะฮะ ก็ซื้อเอาเลขเดิมอีกเหมือนเดิมเลยนะฮะที่เคยออกไปแล้วนะครับมาดูในสถิติบน18นะก็ออก พอสมควรอยู่นะแต่ อาจจะไม่ได้เยอะมากนะครับเนาะ ก่อนหน้านี้นะฮะก็จะเป็นในที่ใน7 7 3 8 5 1 8นะครับถัดมาเป็น3 6 2 5 3 2เนาะนี่อาจจะออก2532อีกก็ได้นะครับ ก่อนหน้านี้นะฮะก็จะเป็นในที่ใน93 9318เนาะแล้วก็ถัดมาเป็น9 6 9 4แล้วก็98นะฮะ ไปในที่ในก่อนหน้านี้อีกนะครับก็จะเป็นในที่90 9018นะครับถัดมาก็เป็นที่ใน0 2 9 0 6 5นะครับ แล้วก็ก่อนหน้านี้ออกก็จะเป็นที่ใน1 7 6 1 1 8นะฮะถัดมาเป็น8 5 6 7 2 7เนาะ แล้วก็ไปก่อนหน้านี้อีกนะฮะก็จะเป็นในที่ใน8 8 1 0 3 1 8นะฮะถัดมาเป็น2 8 6 5แล้วก็69นะฮะ แล้วก็มาอีกก็จะเป็นในที่ใน7 7 8 8 6 1 8นะครับถัดมาก็จะเป็นในที่ใน6 6 7 8 4 0 8นะครับ อ่ะนั่นแหละนะฮะและนี่ก็จะเป็นนะครับสลับในนะครับเลขที่ออกนะครับทั้งบทเลยสถิติที่เป็น1 8นะหรือจะซื้อเลขเดิมเลยนะครับเพราะว่ามันก็มาในที่ใน2งวดแล้วนะที่มันออกเลขเดิมนี่73ในล่าสุด นี่ก็เหมือนกันกับในก่อนหน้านี้นี่ออกไปอีกแล้ว แล้วก็73ก็ออกอีกแล้วนะครับเนาะ <laughs> นี่แหละนะออกเลขเดิมนะก็แสดงว่าล่าสุดเนี่ยเลขเดิม2 5 3 2 9 4 9 8 9 0 6 5เนี่ย ซื้อเอาเลขเดิมจับเลขเดิมแล้วกันนะครับซึ่งในงวดที่แล้วที่ผมบอกว่าในตำแหน่งตรงนี้มักมาเลขเด่น เนี่ยถ้าเป็น0อยู่ในนี้มี0ไหน แทบจะไม่มีนะครับก็เลยมี7เนี่ยมี7เยอะเลย7 3 3 7แล้วก็มี7 1เนี่ยที่ผมเขียนให้74แล้วก็79นะ แต่ก็ไม่ได้เขียนให้73เพราะว่ามันออกไปเยอะแล้วนะครับส่วนในล่าสุดก็เอาตำแหน่งนี้เหมือนเดิมนะฮะก็จะเป็นในที่ใน7แล้วก็3ถ้าซื้อเลขเดิมถ้ามี3อยู่ในนี้ก็มี3 2มีแค่ตัวเดียว ถ้ามี7ก็มี6 7แล้วก็2 7เนี่ยนะก็แสดงว่าถ้า3กับ7มาถ้ามันจะออกเลขเดิมก็คือมีอยู่3คู่นี้3 2 6 7 2 7หรือเลือกไม่ได้นะครับว่าจะเอาเลขไหนก็ไปดูในชุดสรุปกันได้นะว่าจะได้เลขเด่นตัวเด่นตัวไหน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 
อ่ะนะฮะก็หลังจากที่ได้ดูนะครับสลับในสถิติหวยที่ออกไปในที่ในบนกันแล้วนะครับมาดูในชุดสรุปแล้วกันนะฮะสรุปเน้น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 งวดที่แล้วนะฮะก็เข้าในที่เนี่ย73 37นะฮะเป็นในที่ในตัวกลับนะครับในตัวเด่นในงวดที่แล้วบางท่านก็นำไปจับสลับกัน แค่4ตัวนี้นะครับนั่นแหละก็มา73นะครับเนาะอ่ะวันนี้จะได้เลขไหนนะครับสลับในหวยลาวพัฒนานะครับย้ำว่าเป็นเพียงแนวทางเท่านั้นเนาะสูตรหวยมีเข้ามีหลุดชอบก็ซื้อไว้นะฮะไม่ชอบก็ผ่านได้วันจันทร์ที่13ตุลาคมนะฮะปี68วันนี้นะฮะจะให้เลขเด่นไปนะครับก็จะเป็นที่ได้เด่น5เด่น8เด่น0แล้วก็ในที่ในเด่น4นะฮะ5804นะฮะก็ลองดูว่าจะมาไหมนะครับสำหรับในที่ในเลขนี้สำหรับในหวยลาวพัฒนานะครับก็ขอให้มาแล้วกันนะครับภายใน4ตัวนี้หรืออาจจะเอาใน4ตัวนี้นำมาสลับจับคู่กันก็ได้นะครับก็ขอให้โชคดีกับในเลขเด่นแล้วกันนะฮะจับคู่ในวันนี้มีเลขไหนกันบ้างนะครับก็จะเป็นในที่ใน53 52 56 57 58 แล้วก็จะเป็นในที่ใน59นะฮะสลับในชุดเด่น5หรือถ้าไหนชอบในเด่น5นะครับก็อาจจะซื้อไว้นะครับติดไว้แค่ในชุดเด่น5ก็ได้นะครับคนจะถูกไม่ต้องไปซื้อเยอะนะครับไม่จำเป็นต้องไปจับไปหลายตัวนะฮะยังไงก็ขอให้โชคดีด้วยกันนะครับกับในชุดแรกในชุดเด่นนะครับอีกชุดหนึ่ง5040 80 38 39นะครับแล้วก็จะเป็นในที่ใน32นะครับสำหรับในชุดที่2หรือถ้าไหนชอบในชุดนี้นะฮะก็อาจจะซื้อไว้ติดไว้แค่ในชุดนี้6ชุดนี้ก็ได้นะครับก็พยายามจับขอให้มาตรงๆแล้วกันนะครับก็ขอให้โชคดีงวดที่แล้วใครไม่ถูกนะครับงวดนี้ก็ขอให้ถูกโชคดีแล้วกันนะครับส่วนในที่ในตัวกัน 89 86 81 49 49เขียนทำไมซ้ำกันอีกเนี่ย <laughs> แล้วก็46 42นะฮะ หรือว่าจะมา49นี่เนาะนะก็ขอให้มาแล้วกันนะฮะสำหรับใครที่ชื่นชอบนะฮะ6ชุดนี้6คู่นี้ในตัวการ ยังไงก็ขอให้ถูกโชคดีแล้วกันนะครับส่วนในที่ใน3ตัวนะก็จะเป็นในที่ใน1 4 0 0 8 9นะครับแล้วก็3 5 2 3ชุดนะฮะติดไว้ในการติดไว้น้อยๆนะครับเผื่อโชคดีนะฮะไม่แน่ก็อาจจะโชคดีถูก3ตัวนี่ก็เป็นได้นะครับสำหรับในแนวทาง3ตัวในชุดแรกนะฮะส่วนอีกชุดหนึ่ง0 3 8 9 5 6 แล้วก็950นะฮะ หมันเฮงเฮงขอให้โชคดีขอให้3ตัวแตกเลยแล้วกันนะครับสำหรับในแนวทางของในวันนี้นะครับอาจจะไปดูนะฮะสำหรับในแนวทางของในสถิติที่ออกล่างนะแล้วก็ลองนำมาเปรียบเทียบกันดูแล้วกันนะครับขอให้โชคดีกับหวยลาวในวันนี้แล้วกันนะครับ
นะฮะก็หลังจากนะครับที่ได้ดูนะครับในสรุปหวยลาวกันไปแล้วนะครับมาดูในสถิตินะครับเอาตัวนี้ไปเปรียบเทียบกันเลยนะครับก็เปรียบเทียบกันนะฮะก็เอาไปเป็นเลขดับนี่ ไม่มีไม่ออกสักตัวนะแต่ผมให้เด่นไปในที่ในเด่น2 8แล้วก็13นะบางท่านก็มาจับคู่8 1นี่ นะครับ ก็เนี่ยตรงจุดตรงเนี้ยนะ บางท่านก็ถูกโชคดีนะ ก็นะครับมาดูในสถิติล่างที่ออกในที่ใน773ด้วยกันนะล่าสุดออกไป917 318นะครับก็ เอาไปเป็นเลขดับแล้วกันนะครับในที่ในก่อนหน้านี้นะครับ แต่บางงวดมันก็ไม่ดับนะนี่บางงวดมันมาออก3ตัวเหมือนกันเลยนี่ <laughs> นะแต่มันน้อยนะที่มันจะมาออกนะครับในที่ในล่างนะถ้าเป็นบนก็ ยังพอจะมีออกเลขเดิมอยู่นะฮะ ก่อนหน้านี้เป็น 7 8 7 3 3 9 7 8 0 6 6 7นะฮะ แล้วก็ก่อนไปหน้านี้อีกนะก็จะเป็นที่ใน5 3 7 3 7 2นะครับถัดมาเป็น8 8 4 7แล้วก็06แล้วก็จะเป็นในที่ใน70 73 4 1ถัดมาเป็น9 5 4 8แล้วก็70นะครับ แล้วก็ก่อนหน้านี้ก็จะเป็นในที่ใน8 8 9 7 3 5 7นะครับแล้วก็จะเป็นในที่ใน0 4 9 1 5 1เนาะ ไปก่อนหน้านี้อีกนะครับก็จะเป็นในที่ใน7 7 9 7 3 4 2นะถัดมาเป็น9 8 2 8 8 3นะครับ แล้วก็ก่อนหน้านี้อีกนะก็ถือว่าออกเยอะอยู่เหมือนกันนะฮะ2 1 7 3 7 9 5 1 7 8 0 9นะครับ แล้วก็ล่าสุดสุดท้ายนะครับก็จะเป็นในที่ใน2 8 7 3 7 7 6 7 6 6 7 2และนี่ก็เป็นในสถิติล่างที่ออกใน73นะครับซึ่งนั่นแหละนะมันไม่ค่อยออกนะก็เอาไปเป็นเลขดับแล้วกัน7 8 0 9 6 6 7 2นะครับ2 8 2 8 3 9 1 5 1 4 8 7 0 4 7 0 6 0 6นี่06มาย้ำว่าดีแต่ก็ไม่แน่นะถ้ามันมา เยอะๆมันอาจจะมาอีกก็ได้ในที่ในล่าสุดนะ ลองนำไปลุ้นแล้วกันแต่ถ้าในงวดที่แล้วตำแหน่งตรงนี้นะมาเลขเด็ด ล่าสุดก็จะเป็นในที่ใน28แล้วก็78สิมองยังไงเป็น2มองตรงนี้นะฮะ78 70ครั้งก่อนชน0ก็ไม่มาสักตัว2 4มาอยู่มันชนกันมันมาอยู่78 70นะ78แล้วก็70เนาะหรือจะมาสลับจับคู่กันก็ได้นะครับเนาะแต่ที่เนี้ยมันก็ชน7นะหรือจะ เน้น7อีกนะผมก็ชอบ7อีกว่า ช่วงหลังนี่ก็7ก็มาเยอะนะมางวดเว้นงวดเนาะ ยังไงก็ขอให้ถูกขอให้โชคดีแล้วกันนะครับสำหรับในหวยลาวพัฒนานะครับสำหรับในล่าสุดแล้วกันนะครับอย่าลืมกดไลค์นะฮะเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับเนาะแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ